สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน ฮานอยพิเศษนะครับคลิปนี้ 7 มีนาคม 5 สูตรเหมือนเดิมนะครับ ไปดูผลงวดที่ผ่านมากันก่อนนะครับ ของวันที่ 6 มีนาคม ฮานอยพิเศษบนออก 948 ล่าง 19 สูตรที่เราให้ไว้เข้าเด่นล่างนะครับเลข 1 เลขเด่นวิ่งลูดเข้าเลข 1 2 ตัวบนนะครับเข้าชุดหลอก 48 ตรงๆตัวนี้นะครับชุดเด่นที่ให้ไว้งวดก่อน เด่นล่างนะครับเข้าเลข 1 เลข 1 มาหลัก 10 ล่างนะครับ ใส่วิ่งสายลูดนะครับได้อยู่นะครับ2ตัวล่างเด่นล่าง เลขเด่นวิ่งลูดเข้าเลข 1 มาหลัก 10 ล่าง 2 ตัวบนนะครับเป็นชุดนี้ที่ให้ไว้ตัวเลขสีเหลืองชุดเด่น สีขาวเป็นชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้48 เข้าตรงๆนะครับเป็นชุดรอง ตัวเลขสีขาว ถูกนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อน ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมสูตรของวันที่ 7 มีนาคม กันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ เด่นบนนะครับสูตรใหม่ สูตรนี้เข้ามาแล้ว13 งวดจากสถิติย้อนหลัง หลักร้อยบวกหลักร้อยบวก10บนบวกหน่วยบนบวก10ล่าง บวก0บวก2บวก2 เด่นบนนะครับ7มีนาคม เลข1เลข3เลข5เด่นล่าง ตัวนี้เป็นสูตรเก่านะครับเข้ามาแล้ว1งวดที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้อีก10งวดรวมเป็น11งวด งวดล่าสุดเข้า10ล่างนะครับ เลข1เด่นล่าง เลข2เลข3เลข7เลขเด่นวิ่งลูก สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้ว5งวดติด งวดล่าสุดเข้า10ล่างนะครับ เลข1มาดูวิธีการคิดกันครับสูตรนี้ ใช้งวดที่ผ่านมานะครับเป็นตัวตั้ง9บวก4บวก4บวก8บวก8หลักไหนกันบ้างนะครับ รวมกันได้33ใช้เฉพาะเลข3นำ3บวกเลขคงที่3บวก0คงที่ได้3 3บวก2คงที่ได้5 5บวก3คงที่ได้8เลขเด่นวิ่งลูด เลข3เลข5เลข8สรุปเลขเด่นกันนะครับเด่นบนได้1 3 5เด่นล่าง2 3 7เลขเด่นวิ่งลูดนะครับ3 5 8เด่นเด่นก็จะมีเลข3นะครับตัวแรก เด่นบนนะครับคัดเหลือ2ตัวนะครับ เด่นล่างงวดนี้เด่นทั้ง3ตัว ต่อไปสายวิ่งสายลูดชุดวัดใจ บน ให้เลข3นะครับล่าง ก็เลข3นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับ เด่นรวมบนล่าง สูตรเก่านะครับเข้ามาแล้ว1งวดที่ผ่านมา สูตรนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคำนวณกัน10บนบวกหน่วยล่าง4บวก9ได้13ใช้เฉพาะเลข3นำ3บวกเลขคงที่3 4 5 7 9 2นำทั้ง6เลขนะครับมาวินกันเป็น2ตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้2ตัวบนชุดนี้ครับ ตัวเลขสีเหลือง ชุดเด่น สีขาวเป็นชุดหลอกชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้7ชุดด้วยกันนะครับชุดวัดใจของ2ตัวบน ต่อไป2ตัวล่างนะครับ 6 ชุดนะครับชุดวัดใจของ2ตัวล่าง ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับ ทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่าง เด่น3ตัวบน สูตรใหม่นะครับเข้ามาแล้ว3งวด หลักร้อยบวก10บนบวก0บวก1บวก1บวก5บวก1 3งวดนะครับที่เข้ามามีเบิ้ลมีหามนะครับ1งวด เราไม่ใช้นะครับเบิ้ลหาม เด่น3ตัวบน3 4 5 0 1นำทั้ง5เลขมาวินกันเป็น3ตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้3ตัวโต๊ดทั้งหมด10ชุดดังนี้ครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับ ฮานอยพิเศษ 7 มีนาคม 2566 ทุกสูตรนะครับคือสูตรที่ได้จากการคำนวณ มีถูกมีผิด มีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ใครชอบตามกันได้นะครับ ฝากกดติดตามช่องของเราไปด้วยนะครับช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน จะมีแนวทางนะครับมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆเน้นหวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์ ฮานอยมีให้ทุกวันนะครับมีให้3ฮานอยพิเศษธรรมดาหรือว่าปกติแล้วก็ VIP นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี ร่ำรวย ถูกหวยกันทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ